เออตรงนั้นสวยดีว่ะ โอเค เฮ้ยสวยดีอ่ะ สวยอ่ะ เฮ้ย ถ่ายมาโครเลยดีกว่า เมมเต็ม ลบรูปแป๊บ ขยับหน่อยดิดียังอ่ะมันตรงไหมอ่ะมุมอ่ะ
ได้แล้ว
อ่ะโอเคมาลองดู ซูมเข้าไปหน่อยดีกว่า โอเค
เฮ้ย เปิดเอฟกว้างหน่อยไหม
อ๋อเออ
ISO ดูยัง
แป๊บนึงแป๊บนึง
นี่มัน under นะ
โอ้ย under เปิด auto ไปเลยแล้วกันไป
เฮ้ย ให้เขามาใช้ auto เนี่ยนะ
เออนะ นั่นไงหนีแล้ว
แต่เซ็ตดีๆตั้งแต่ที่แรกอะก็เสร็จไปนานแล้ว
เฮ้ย ไปถ่ายนู้นกัน
มองอะไรนั่นน่ะเด็กๆเขาเล่นกัน มันจะมาครบเครื่องแบบนี้ได้ไง
โอ้
โอ้
อยากโพสต์ลง Facebook อะ
เดี๋ยวผมส่งรูปผ่าน Wi-Fi ให้ครับ
โอ้
โทษนะคะ ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
เชี่ย เฮ้ยมี viewfinder ด้วย เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่1 นิ้วหน้าชัดหลังเบลอได้
อ่ะขายให้เต็มที่เลย อย่าลืมขาย 4K ด้วยอ่ะ
เฮ้ยถ่าย 4K ก็ได้เหรอ
ทำอะไรก็ทำ
ถ่าย slow motion ก็ได้ เจ๋งว่ะ ถ่ายในที่แสงน้อยก็ได้อะ
พี่ถ่ายได้แล้ว